ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้สิมาสอนเทคนิค การซอยเนื้อแบบให้ละลายในปากนะครับนี่นะครับ ขั้นแรกนะครับถ้าสิซอยเนื้อต้องเบิ่งลายเนื้อก่อนนะครับบางชิ้น บางก้อนมันสิเบิ่งยากนะครับแต่ว่าชิ้นนี้ก็สิเบิ่งง่ายเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับมันสิเป็นทางเป็นลายของเนื้อนะครับ แต่เราต้องแหล่ตามลายเนื้อตามทางเนื้อนะครับนี่มันเป็นทางในลักษณะนี้นะครับ พอแหล่มาแบบสีนะครับ สิมาเฮ็ดเป็นชิ้นนะครับต้องเฮ็ดทางขวางนะครับ ก็คือยับเข้ามาอีกนะ ยับเข้ามาอีกนี่นะครับ พอแหล่ตามทางเนื้อเหลียวมันบ่ครับ นี่ที่นี่เฮาสิตัดทางขวาง สิหั่นเนื้อสิซอยในลักษณะนี้นะครับ การหั่นนี่บางเทื่อมันสิรู้สึกสู้มีดหน่อยนึงนะครับเพราะว่าหยังมันเป็น จุดเหนียวของเนื้อนะครับ แต่ว่าพอเฮาหั่นไปแล้วนะครับนี่ อันนี้สิเคี่ยวง่ายแฮงครับ แทบสิละลายในปากเลยครับ นี่นะพี่น้อง ในลักษณะนี้ อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังกินก็แซ่บครับสิไปก้อยสิไปลาบหรือว่าสิไปเฮ็ด ซอยจุ จิ้มจุ่มได้หมดเลยครับ หั่นแบบสีซอยแบบสีนะครับ มันสิกินง่าย จำไว้เด้อครับอย่างแรกต้องเบิ่งลายของเนื้อก่อนครับเบิ่งทางของเนื้อนะครับนี่มันสิเบิ่งง่ายนะครับ เฮา หั่นเฮาซอยตามนี้ก่อนแล้วเฮามาซอยทางขวางนะครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ